ต้องพูดคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเนี่ย ระยะไกลเท่าไหนมันก็ ยิงแค่ตายหมดแล้วทุกคน แต่ข้อเสียของมันก็คือมีกระสุนน้อยแค่นั้นแหละ ถ้าผมแนะนำนะไปใช้ shotgun นั่นดีกว่าในโหมด shotgun นะแต่ถ้าใช้ปืนกลก็ใช้ได้ไม่ได้ว่าอะไรทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสวยๆตายตายเดี๋ยวสวยๆตายตาย <laughs> challenge ปืนไหนดี เลือกยากเลย มาปืนนี้แล้วกันปืนที่ผมคิดว่า เล่นยากที่สุดใน โลก ผมคิดแบบนั้นนะผมคิดว่ามันเล่นยากมากเลยนะ เนี่ย มันมีแค่สองลูกเอง โอ้ reload นานดิ แต่ แต่สองลูกของมันแต่สองลูกของปืนเนี้ย เป็นสองลูกที่สามารถกำจัดศัตรูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องพูดคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเนี่ย ระยะไกลเท่าไหนมันก็ ยิงแค่ตายหมดแล้วทุกคน ค่ะระยะนี้ยัง ยังยังไม่รอดเลย เป็นปืน shotgun ที่ยิงไกล ไกลมากยิงไกลแบบ ไกลสุดๆอ่ะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมีกระสุนน้อยแค่นั้นแหละ แต่ reload ช้าด้วยกระสุนน้อยยัง reload ช้า สำหรับผมสำหรับผมผมจัดอันดับให้พอใช้นะทุกคน ไอ้นั้นอะไม่แนะนำ ถ้าถ้าผมแนะนำนะไปใช้ shotgun นั่นดีกว่าในโหมด shotgun นะแต่ถ้าใช้ปืนกลก็ใช้ได้ไม่ได้ว่าอะไรทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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  มองไม่เห็น อ่ะอ่ะ โอ้ปืนโกง อ่ะ มันคือปืนโกงทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสวยๆตายตายเดี๋ยวสวยๆตายตาย <laughs> เห็นไหมมันจะมันกำจัดศัตรูได้ ได้แบบ ก็คือมันมันยิงไกลได้ มันเป็น shotgun ที่ยิงไกลอ่ะ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นอย่างอย่างด่วนเลย มัน ยิงไกลจริงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยิงแย่มาก เนี่ยกระสุนมันมีแค่สองอันถ้ากระสุนหมดนี่คุณซวยเลยนะ ผมต้องเอาปืนพกอ่ะ คุณอ่ะผมผมถ้าคุณอยากใช้คุณต้องมีปืนพกดีๆใช้อันหนึ่งอ่ะ <laughs> จะเหมาะอ่ะ ไม่งั้นไม่ไหว แล้วผมยังใช้เลยปืนพก ใช้ตลอด แต่มันก็มีแต่มันก็มีบั๊กบั๊กหนึ่งที่สามารถ ถ้าเรา reload ใช่ไหมมันก็จะวิ่งไปด้วยได้ใช่อันนี้คือบั๊ก ซึ่งผมทำไปแล้ว แล้วทำไมแล้วทุกคนน่าจะถามว่าทำไมผมไม่ทำ อ่าดูนะ ก็วิ่ง สไลด์ ก็คือมัน reload นานนะทุกคนเข้าใจไหมถ้าถ้าก็ถ้าซองที่เป็นแม็กแบบนั้นที่ผมใช้อ่ะมัน reload เร็วกว่ามันแค่โยนแม็กออกแล้วก็ใส่แม็ก magazine ใหม่เข้าไปอ่ะ จบอ่ะ จบเลย แต่อันนี้มันต้องไอ้ก็ไม่รู้หยิบกระสุนออกมายัดใส่ ยัดใส่ปืนแล้วก็เก็บเข้าไปใหม่โอ้โหนาน นานจริงเนี่ยแล้วกดทีเดียวมันก็ออกสองนัดเลยนะ มันรัวแบบรัวเกิน ถ้าใครอยากเล่นแบบท้าทายก็แนะนำแต่ ถ้าใครอยากเล่นแบบเก็บแรงไม่แนะนำ <laughs> แบบแบบฟาร์มเงินอะไม่แนะนำเลย อันนี้ผมเอามาเล่นเป็น challenge กัน ก็เลยต้องเอามาใช้ ผมจะไม่แตะปืนระยะไกลเลย ไม่ดิปืนกลอะผมจะไม่แตะเลยเนี่ยจริงๆ ผมเล่นก็แค่เล่นขำๆอ่ะเอา ผมใช้ยังไงผมก็ใช้ไม่เป็นอ่ะผมคนใช้ปืนกลไม่เป็น เข้าใจผมไหม เออ <laughs> มีสองแล้ว อ่ะ มองดีๆนึกว่า อาร์ พี เค อาร์ พี เค เสร็จ Call of Duty Modern Warfare ตาก่อนทำไมฮะ อืม อ่ะ ไม่รู้จะจบไหม ได้ตานี้จบก็ พอละ แต่ปืนพกนี้ก็ยิงดีเกิน เฮ้ย ติด top สอง ติด top สองแล้วปืนนี้ก็ดีใจแล้วทุกคน ดีใจมากเลยล่ะ ผมเล่นได้ขนาดนี้ <laughs> มันไม่ควรมาดีใจ แต่ผมดีใจ เพราะมันเล่นยากมาก นี่ช็อต ช็อตกัน เออเออเออเฮ้ย หวังผลอะไรไม่ได้เลย จริงๆนะทุกคน หวังผลอะไรไม่ได้เลย ฮะ เป็นปืนที่ยิงได้ <laughs> อ่ะอ่ะ น่าจะรู้กันนะ ปืนที่ยิงได้แบบ ก็กระสุนสองนัดอ่ะ อ่ะดูเอาเองแล้วกัน แล้ว reload แล้ว reload โอ้โห ถอดแม็ก เอาก็เอาแม็ก ออก แล้วก็เอาแม็ก อัน แล้วเอากระสุนเอามายัดเข้าไปสองอัน แล้วก็ปิด อีก ฮ่า เหนื่อยใจ โอ้โห ผมยอมเลย ใคร ใครเล่นติด top หนึ่งได้นะ ผมนับว่าคนนั้นเทพเลย เนี่ย ชอบเจอคนเนี้ยทุกคน ปืนเขาโกงมากเลยนะ ผมไล่ยิงเลยแล้วกัน แพ้ปืนพกผมอยู่ดี จริงๆนะ แพ้ปืนพกผม แล้วก็แพ้ปืนเพื่อนด้วย ผมจะติดท็อปหนึ่งให้ได้ด้วยปืนเนี้ย มาแล้ว ต้องแอบแอบ แอบ reload อะ ถ้ายิงถ้ายิงเขาไม่โดนถ้ายิงเขาไม่ เขาไม่น็อกเขาไม่ down ก็จบกันทุกคน มันปืนที่ไม่แนะนำให้ใช้อย่างยิ่ง <laughs> แต่ก็มีคนใช้นะอันจริงๆ อ๋อไปเจอแล้วคนใช้ติด top หนึ่ง ผมก็งงเลยใช้ไม่ได้ไงขนาดนั้น อีกแล้วจะยิงเขาอะโดนเขากัดตา กัดดาวรุ่ง กัดดาวรุ่งอะ ข้อเสียของปืนนี้ก็กระสุนน้อยครับแล้วก็ สมมติคนกดยิงกดคลิกหนึ่งทีอ่ะมันไม่ออกกระสุนแค่อันเดียวมันออกสองอันน่ะรัวๆเลยอ่ะ <laughs> เราคนชอบคนชอบใช้ช็อตกันน่าจะไม่ชอบสิ่งนี้ ผมพูดเลยเอาจริง แล้วก็ปืนนี้น่าจะมีอยู่จริงครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรเป็นปืนยุค สงครามโลกนู่น กี่ทศวรรษแล้วไม่รู้ ทศวรรษหรือศตวรรษ อย่าอย่าโอ้ติด top หนึ่งติด top หนึ่งอย่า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  อย่าขอให้อย่าขออย่าโดนขอให้ ไม่เอาไม่เอาอย่าติด top หนึ่งต่อ อย่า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 โดน อาร์ พี จี ก็พอเฮ้ย โดนจริงๆด้วย ผมติด top โอ้ยไม่ติด top หนึ่งแน่ เวลาจะหมดแล้ว โอ้โหสุดยอด <laughs> เขายังรู้ตัวทัน เขาใช้อะไรจอยเหรอจอยจอยเกมเหรอ เขาจับแล้วเหมือนจอยเกมเลย โอ้ยไม่เอาอย่าติด top หนึ่ง top หนึ่ง top หนึ่งจะเป็นของข้า ไม่เอานะไม่เอานะ โอ้ย หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว โอ้ เกือบได้ top หนึ่งแล้วอะ โอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเป็นกำลัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องออมสินสไตร์เกอร์ด้วยนะครับ